Power Buy โลกแห่งเทคโนโลยี เลือกได้ไม่รู้จบ Power Buy ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้า มีครบทุกสิ่งให้คุณเลือกมากมาย
พอบายสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ Review กล้อง ดี เอส แอล อาร์ และกล้อง Mirrorless มาหลายรุ่นแล้ว วันนี้ผมจะมา Review กล้อง Compact ยอดนิยมสุดฮอตในกลุ่มหมู่วัยรุ่น อย่างเจ้า Samsung Multiview MV 800 ว่ามีอะไรเจ๋งๆกันบ้างนะครับ ติดตามได้เลยนะครับ กล้อง Samsung MV 800 เป็นกล้อง Compact ที่ตีตลาดกลุ่มวัยรุ่น ด้วยฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอ แอล ซี ดี ที่สามารถพลิกหรือ Flip Out ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เรียกได้ว่าถูกใจวัยรุ่น เพราะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพตัวเองได้เต็มที่ แถมด้วยโปรแกรมหน้าเด้งที่อยู่ในกล้อง และพกพาง่ายด้วยน้ำหนักเบา และรูปทรงที่บางที่สำคัญราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ครับ เรามาดูกันนะครับว่าในกล่อง Samsung Multiview MV 800 มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมาก็จะเจอกล้อง Samsung Multiview MV 800 นะครับ ใบรับประกันนะครับ คู่มือการใช้งาน กระเป๋ากล้อง ปลั๊กชาร์จนะครับ และสาย ยู เอส บี สามารถใช้ได้ทั้งไฟบ้านและก็ชาร์จผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สายคล้องกล้องนะครับ เป็น hand strap คล้องมือ พร้อม Micro เอส ดี สี่ กิก และที่พิเศษก็คือแถมแบตเตอรี่ลิเธียมให้ถึง สอง ก้อน และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเมื่อคุณซื้อกล้อง Samsung Multiview MV 800 ครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะทางด้านนอกของกล้อง Samsung Multiview MV 800 กันนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องโดยรวมจะเห็นว่าบางมากนะครับ ประมาณ สิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้น ส่วนวัสดุจะเป็นเมทัลลิก มีความแข็งแรงพอสมควร ทางด้านหน้าจะมีไฟแฟลช ไฟวัดแสง และตัวเลนส์ ยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เอฟ สามจุดสาม ถึง เอฟ สามจุดห้าเก้า Optical Zoom ห้า เท่า และ Digital Zoom ยี่สิบห้า เท่า การันตีเลนส์จาก Schneider Kreuznach มาดูที่ด้านบนจะมีไมค์บันทึกเสียงสำหรับถ่ายภาพวิดีโอ ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มเปิดปิด และวงแหวนสำหรับซูมภาพ ทางด้านขวาจะมีพอร์ตต่างๆ เช่น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ Micro ยู เอส บี และลำโพง และข้างหลังจะเป็นไฮไลท์นะครับ จอ แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้ว ระบบสัมผัสแบบ Capacitive ไม่สามารถใช้ปากกาหรืออุปกรณ์อย่างอื่น ความละเอียดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน พิกเซล และสามารถหมุนจอได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และสามารถตั้งตัวกล้องได้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านข้างจอ แอล ซี ดี จะมีปุ่ม สอง ปุ่ม คือปุ่มเมนู และปุ่ม Preview ภาพ และเมื่อพลิกจอขึ้นด้านบนจะเห็นได้ว่ามีปุ่มชัตเตอร์ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายเวลาถ่ายภาพตัวเอง และทางด้านล่างก็จะมีช่องใส่ Micro เอส ดี Card แบตเตอรี่ และที่ยึดขาตั้งกล้องตามมาตรฐานครับ และนี่ก็คือลักษณะภายนอกของกล้อง Samsung Multiview MV 800 ครับ และทีนี้เรามาดูสเปคเครื่องของ Samsung Multiview MV 800 กันนะครับ เริ่มที่เซ็นเซอร์รับภาพเป็นแบบ ซี ซี ดี ขนาด เจ็ดจุดเจ็ดหก มิลลิเมตร ความละเอียดหน้าจอ สอง แสนแปดหมื่นแปดพัน พิกเซล รองรับความละเอียดภาพสูงสุดที่ สิบหกจุดหนึ่งห้า ล้านพิกเซล ความเร็ว shutter speed ในโหมด Smart Auto จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนแปด ถึง หนึ่งส่วนสองพัน วินาที โหมดโปรแกรมอยู่ที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งส่วนสองพัน วินาที และ Night Shot เลือกได้ที่ หนึ่ง วินาทีถึง สิบหก วินาที โดยความเร็วชัตเตอร์ทั้งหมดในกล้อง mv 800 จะถูกตั้งเป็นอัตโนมัติตามการใช้งาน สามารถถ่ายภาพ macro mode ระยะใกล้สุด ห้า เซนติเมตร ที่ระยะวาย ส่วนระยะ tele จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตร มาพร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Dual ไอ เอส ระบบวัดแสงแบบ Multi Center Weight Spot Phase Detection เอ อี ระบบชดเชยแสงบวกลบ สอง อี วี ใน ศูนย์จุดสาม อี วี Step รูปแบบในการบันทึกภาพ JPEG ความไวแสงหรือ ไอ เอส โอ มีให้เลือก Auto แปดสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย และสูงสุดที่ สามพันสองร้อย ส่วน White Balance มีให้เลือกทั้งแบบ Auto Daylight Cloudy Fluorescent H Fluorescent L Tungsten Custom ระบบแฟลชมีให้เลือกแบบ Auto Auto and Red Eye Reduction Fill in Flash Slow Sync Flash Off Red Eye Fix ถ่ายภาพวิดีโอความละเอียดสูง เอช ดี ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม per sec และ สิบห้า เฟรม per sec พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนและระบบกันสั่น มาเปิดดูตัวเครื่องกันนะครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Smart Touch สามจุดศูนย์ ที่สามารถปรับเปลี่ยนภาพพื้นหลังได้ อินเทอร์เฟซการใช้งานเหมือนสมาร์ทโฟนมากกว่าเหมือนกล้องดิจิตอล มีหน้าจอ home ถึง ห้า หน้าจอ แสดงไอคอนสำหรับโหมด และเอฟเฟกต์ต่างๆ แถมไอคอนบนหน้าจอทั้งหมดยังลากไปวางย้ายตำแหน่ง หรือย้ายหน้าได้ตามต้องการ ในเรื่องฟังก์ชันจุดเด่นของ mv 800 ก็คือเอฟเฟกต์ในตัวกล้อง อาทิเช่น Smart Filter สามจุดศูนย์ มีแบบ Cartoon Filter Cross Filter Zooming Shot นอกจากนี้ยังมี Water Paint Oil Painting Half Tone Dot และอื่นๆอีกมากมาย Funny Face ช่วยให้คุณงอ ยืด หรือบิดภาพออกมาให้เป็นภาพทวนขัน เพียงแตะหน้าจอเพื่อขยายศีรษะหรือจมูกให้ใหญ่ขึ้น หรือลากนิ้วผ่านหน้าจอเพื่อให้ใบหน้าดูบิดเบี้ยว Face Tracking ช่วยให้มั่นใจได้ว่าหน้าที่บิดเบี้ยวยังคงเบี้ยวเหมือนเดิม แม้กระทั่งเมื่อคุณขยับกล้องก็ตาม Right Panorama ถ่ายภาพได้โดยไม่จำเป็นต้องถอยหลัง ช่วยให้คุณเห็นภาพสุดท้ายล่วงหน้า คุณจึงรู้ว่าคุณจะได้ภาพแบบที่ต้องการ ซึ่งทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มชัตเตอร์ค้างไว้ และแพนกล้องทั่วทั้งฉาก ทรี ดี Photo ทำให้ทุกภาพโดดเด่นสวยงามในแบบ สาม มิติ เพียงเชื่อมต่อกล้องกับ ทรี ดี เอช ดี ที วี เพื่อแสดงทั้งภาพนิ่งและภาพพาโนรามา Pose Guide เพื่อแสดงให้เป้าหมายของคุณเห็นว่าควรจัดตำแหน่งตัวเองอย่างไร เพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด Picture in Picture ให้คุณสามารถถ่ายภาพพร้อมกันได้ สอง ภาพ เพื่อบันทึกเรื่องราวที่งดงามอย่างที่คุณต้องการแบ่งปัน Magic Frame กับการสร้างกรอบและภาพพื้นหลังกว่า สิบสอง ภาพ แม่แบบพื้นหลัง สิบสอง ภาพ แถมด้วยแอปพลิเคชันอย่าง Storyboard Maker สร้าง Storyboard สำหรับภาพยนตร์หรือวิดีโออื่น ๆ เพียงเลือกแม่แบบที่คุณต้องการ และวางภาพลงในเค้าโครง คุณสามารถเพิ่มข้อความลงไปด้วยแป้นพิมพ์ Photo Editor ช่วยให้คุณหมุนภาพ เพิ่มเอฟเฟกต์และ crop ตัดส่วนที่รกสายตาในพื้นหลังออก นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติ Beauty Shot ที่คุณสามารถใช้เพื่อตัดส่วนที่ทำให้ใบหน้าไม่สวยสมบูรณ์แบบออก เช่น สิวฝ้า เอช ดี Movie พร้อม Zoom Noise Reduction จะปรับและยกระดับเสียงอัตโนมัติ เมื่อบันทึกในรูปแบบ เอช ดี รวมทั้งขจัดเสียงแทรกจากฟังก์ชัน Zoom เพื่อเสียงที่ไพเราะเสนาะหู Intelligent Portrait ถ่ายภาพฉากเดียวกันในเวลาเดียวกันให้ออกมาเป็น สาม ภาพ ครับและนี่ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดของกล้อง Samsung Multiview MV 800 ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของวัยรุ่น ที่รักในการถ่ายภาพ ชอบเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ในตัวกล้อง เป็นกล้องที่ใช้งานง่าย สนุก และราคาไม่แพง และที่สำคัญไม่ใช่มือโปรก็ยังสามารถถ่ายภาพได้อย่างมือโปร สนใจกล้อง Samsung Multiview MV 800 สามารถทดลองเล่นและใช้ได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ